สวัสดีชาวทอมมี่ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ 370Z Nismo นะครับ คันนี้เป็นรถ DLC นะครับผม เหมือนคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละนะครับ ก็คือรถ DLC นั่นเองนะครับ คันนี้จะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบเดิมๆมันนะครับ ก็คือคันนี้ผมน่าจะทำเดิมๆแหละ ก็คือจะประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะ ก็ เครื่องก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือพวกนี้จะเป็นอะไหล่พวกอะไหล่ชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ก็คือเราจะทำใหม่ทั้งคัน นะครับผม ส่วนราคาที่ผมได้มานะครับ ผมจะไปซื้อมาจาก junkyard นะครับ junkyard ก็ผมได้มาราคา 9,469 นะครับ CR นะครับผม โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณนี้แหละ นี่ ก็คือได้มาไม่เยอะหรอกนะ โอเคนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปล้างรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคก็ล้างไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะสีอะไร เอ้ย สีฟ้าเหรอวะ เอ้ย ผมคิดว่าสีเทา ผมลืมดูสี สีฟ้า อ๋อ โอเค ก็ สีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวล้างภายในไปก่อน เดี๋ยวเราไปทำการขจัดสนิมกันเลยนะครับ ไป let's go โอเค ก็ประมาณนี้ ใหม่ขึ้นมาเลยอ่ะ เดี๋ยวจัดนะครับ ก็เดี๋ยวพวกอะไหล่ภายนอกเนี่ยเดี๋ยวเราถอดออกนะครับ เพราะว่าเราเบิกไม่ใช่เบิกซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือทุกชิ้นซื้อใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มถอดกันเลย โอเคก็ตอนเนี้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันมาน้อยจัดเลยอ่ะ ก็คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ นะครับ ก็คือมีแค่ฝาโปรงหน้า fender ไฟหน้าแค่นั้นอ่ะ แล้วก็ข้างหลัง นะครับ ก็คือภายในไม่มีด้วยนะ แล้วผมจะบอกให้คือภายในไม่มี นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงล่างนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไอ้อันนี้กัน ไอ้เขาเรียกอะไร welder นะครับผม โอเคนะครับ ช่วงล่างเนี่ยผมจะรื้อออกหมดนะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยผมก็เดี๋ยวจะไปประกอบทีหลังนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มรื้อกันเลยดีกว่า let's go โอเค หลังจากที่เรา รื้อช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออย่างต่อไปเนี่ยเราต้องยกเครื่องออกนะครับ ก็คือมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือเครื่องอ่ะมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็พวกห้องเครื่องเนี่ยเราก็จะต้องเอาของเก่าออกนะครับ เพื่อที่จะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับผมไป let's go โอเค ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยกเครื่อง แล้วก็ช่วงล่างออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกอะไหล่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก part ต่างๆ ช่วงล่างเครื่องก็เอาออกหมดห้องอุปกรณ์ในห้องเครื่องเบรกออกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ผม จะเริ่มประกอบ ชิ้นส่วน part ภายนอกก่อนนะครับ โดยที่ว่า ผมจะเริ่มตั้งแต่ภายในก่อนนะครับ ก็คือจะเป็น พวกพวงมาลัยเบาะนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ไป let's go เลย โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ part ภายนอกก็คือตอนเนี้ย หน้าดำหน้าดำเลยอ่ะ ก็คือไม่ใช่ผมนะรถ หน้าดำแต่ว่าสีข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชิ้นส่วน part ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ก็คือชิ้นสีดำนี่คือชิ้นส่วน part ใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบช่วงล่างกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากล้อหลังกันแล้วกันนะไป โอเคก็ตอนนี้ประกอบพวกชุดห้องเครื่องแล้วก็ช่วงล่างเสร็จแล้วเหลือต่อไปประกอบเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็พวกเบรกก็ใช้เป็นมันทำสีได้นะแต่ผมไม่ได้ทำนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ทำ นะครับแล้วก็ล้อเนี่ยผมจะใช้ความ ET หรือล้อยื่นออกมา 20 นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้คือล้อยื่น 20 นะครับไม่ใช่ยื่นเดิมก็คือยื่นศูนย์นะครับสำหรับ ทำเดิมนะแต่อันนี้คือแต่งมาก็คือยื่นออกมา 20 นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการยื่นออกมา นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวกช่วงล่างก็ทำสีดำ แล้วก็พวกสีเดิมหน่อยนิดนึงนะครับก็ แต่ว่าพวกชุดหลังเนี่ยผมไม่ได้ทำนะลืมนะครับผมก็มันจะมีสีดำแค่นี้อย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบเครื่องกันเลยนะครับเครื่องนะครับ ผมก็ได้ซื้อพวกอะไรพวกนี้รอไปแล้วนะครับก็คือประกอบอย่างเดียวโอเคไป let's go โอเคก็ตอนนี้ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวเครื่องประมาณนี้นะก็ผมจะใช้โทนดำตัดแดงนะครับผมก็มีแบบโครเมียมแซมมานิดนึงก็คือจะเป็นพวกของแต่งนั่นเองนะครับส่วนช่วงที่ว่าจะเปลี่ยนสีหรือทำสีไม่ได้ก็คือจะเป็นพวกชุดหน้านะครับพวกมูเล่หน้าพวกอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะมันเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับทำสีไม่ได้นะครับที่เหลือที่ว่าสามารถทำสีได้ผมก็จะทำสีนะครับผมก็ประมาณนี้นะดำตัดแดงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเครื่องโอเคเดี๋ยวเรายกไปใส่กันเลยดีกว่านะครับผม มาถอดออกมาเดี๋ยวเราต้องไปเอาแท่นเครื่องยกเข้าใส่รถนะครับผม ก็ใส่เป็นตัวเครื่องนี้นะครับผมโอเคใส่ลงไป โอเคอันนี้ก็กลับไปนะครับก็ถ้าอยู่ในรถก็จะประมาณนี้นะก็คือจะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกแต่ถ้าแบบ โอ้โห แน่นจัดนะครับผมก็คือ อันนี้ก็คือจะเป็นพวก เกียร์บล็อกกับท่อนะครับก็คือเหลืออยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมส่วน ตอนนี้เหลือแค่ว่าเรายังไม่ได้เติมพวกของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำเช็ดกระจกน้ำหล่อเย็น น้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมพวกน้ำก่อนนะครับโอเคก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเรายกรถขึ้นใส่ท่อแล้วก็ใส่เกียร์บล็อกเดี๋ยวเราเอาไปทำสีกัน นะครับผมใส่ท่อก่อนเลยอย่างแรกนะครับ เกียร์บล็อกนะครับจะเป็นกล่องเกียร์บล็อกแต่งนะครับผมประมาณนี้นะ ก็สวยดีนะ โอเคท่อ สองข้างแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะลืม นะครับก็ตัวขับเคลื่อนแล้วกันนะผมเรียกอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร นะครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาก่อน นะครับก็คือตอนนี้เหลือแค่ทำสีแล้วก็ลองไป test บน dyno ดูนะครับแค่นี้เลยโอเค ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเอาไปทำสีก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองเอาไป test dyno ก่อนนะครับ ทำสีเนี่ย ทำสีนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นสีเดิมนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ดี นะครับสีเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด กี่สีเนี่ย11สีนะครับอันนี้คือสีขาวๆนะครับ นี่ขาวเลยอันนี้จะเป็นสีเทาสีไข่ดิ นี่สีเทา อันนี้นะครับอันนี้ก็สีขาวออกมาหน่อย เอาสีอะไรดีวะทุกคน หรือดำดีอุ้ยดำก็เท่นะ มันจะเข้าคอนเซปต์ดำดำตัดแดงนะผมเอาสีดำแล้วกันนะครับก็คือเราจะตัดแดง นะครับ เพราะว่าเราทำดำตัดแดงมาเยอะมากเนี่ยเครื่องก็ดำตัดแดง โช้คก็ดำตัดแดงนะครับเข้าช่วงล่างก็ดำตัดแดงด้วยดำตัดแดงทุกอย่างนะครับก็คือจะมี พวกชุดนี้ก็ดำตัดแดงนะครับก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองไป test dyno กันเลยดีกว่า let's go โอเคเราก็มาที่ dyno เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวผมลืมใส่นี่เว้ย ไอ้อะไรนะ ไอ้ไดสตาร์ทเว้ยเดี๋ยว ขออนุญาตใส่แบบดีนะที่ว่ามันไม่ต้องยกรถขึ้นนี่แล้วใส่มาโอเคเดี๋ยวเราลองดูปั๊บ นะครับก็คือเดิมๆมาที่384แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่408นิวตันเมตรนะครับผมโอเคเริ่ม วัดกันเลยดีกว่า โอเคก็ตอนเนี้ย test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงม้าเพิ่มมาเป็นที่671แรงม้าส่วนแรงบิดเพิ่มมาเป็น676นิวตันเมตรนะครับผมก็เพิ่มมาประมาณนี้นะครับ 75% กับ 66% นะครับกราฟก็ประมาณนี้อันนี้คือยังไม่ได้จูนนะครับมันสามารถจูนได้นะครับผมนี่จูนได้นะแล้วก็ อันนี้จะเป็นพวกของแต่งเดิมๆนะที่ว่ายังไม่ได้เอาเพิ่มประสิทธิภาพนะครับก็คือมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้นี่นะครับอันนี้คือศูนย์ดาวนะนี่ยังไม่ได้เพิ่มดาวสักดวง นะครับก็คือ จะเป็นพวกของแต่งนะครับสามารถเพิ่มดาวได้นะครับที่จริงมันก็เพิ่มได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าพวกของแต่งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ 370Z Nismo นะครับรถ DLC เช่นเคยนะครับผมก็ดำตัดแดงเดี๋ยวเราลองไป ถ่าย รูปไหมไม่เอาเลยอ่ะเดี๋ยวไปที่หน้ากาลาดเลยดีกว่า โอเค ที่หน้ากระดาษก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ได้อยู่ไม่ได้แย่เลย นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ก็สวยใช้ได้นะครับดำตัดแดงลองเปิดฝากระโปรงดู ก็สวยสวยสวยเลยอ่ะนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวจัดสวยสุดๆนะ ผมชอบจัดเลย โอเค ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย